สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง คดีในวันนี้เป็นอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชัง ที่น่าสะเทือนใจที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองโมง ขณะที่นายเลเดลาครูซ ชายวัย สามสิบเก้า ปี เขากำลังต้อนฝูงวัวเพื่อมากินหญ้า ในพื้นที่รกร้างชายป่าละเมาะในเขตบากองซิลันกัน เมืองเกซอนซิตี้ เขาก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากพุ่มไม้แถวนั้น ทีแรกเขาคิดว่าคงจะเป็นซากสัตว์ป่า หรือไม่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่หลุดออกมาจากคอกแล้วถูกสัตว์ใหญ่กัดตาย แต่สำหรับคนที่คุ้นกับชีวิตสัตว์อย่างเขา เมื่อทบทวนดูแล้ว กลิ่นที่โชยมานั้นกลับไม่คุ้นเอาเสียเลย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงทำให้เขาตัดสินใจ เดินไปตรวจสอบแหล่งที่มาของกลิ่นดังกล่าวและแล้วเขาถึงกับต้องผงาดตกใจสุดขีด ทันทีที่เห็นว่าเป็นศพคน ซึ่งมีสภาพถูกทุบตีอย่างโหดร้าย บริเวณใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและปูดบวม จนไม่สามารถบ่งบอกลักษณะใบหน้าเดิมของร่างนั้นได้เลย คนเลี้ยงวัวรู้สึกตกใจมาก เขาจึงได้วิ่งหนีออกไปจากบริเวณนั้น โดยไม่รอช้า เขาได้บอกเล่าเรื่องราวที่น่ากลัวที่เพิ่งพบมา ให้แก่ผู้นำชาวบ้าน เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป ภายในเวลา สามสิบ นาที ตำรวจและพนักงานที่เกี่ยวข้องหลายนายก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อประสานงานกับผู้นำชาวบ้านในพื้นที่ ก่อนที่คดีจะถูกส่งต่อให้กับสำนักงานสอบสวนคดีอาญา และหน่วยปราบปรามในเขตเกซอนซิตี้ จากนั้นไม่นาน ข่าวการพบศพนิรนามที่น่าสะพรึงกลัว ก็ได้เผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อทุกคนมาถึงที่เกิดเหตุ ต่างก็รู้สึกตกใจกับภาพตรงหน้า ภาพที่นอนอยู่นั้นเป็นร่างเปลือย ที่กำลังเน่าเปื่อย มีบาดแผลหลายแห่งบนร่างกาย ซึ่งเต็มไปด้วยหนอนและแมลงวันและยังมีของเสียจากการขับถ่ายเรี่ยราดอยู่บริเวณรอบๆนั้นอีกด้วย สิ่งที่ไม่ปกตินั่นก็คือ ใบหน้าและศีรษะของเหยื่อ มีกิ่งไม้คลุมปกปิดเอาไว้ นอกจากนี้ยังเห็นได้ชัดว่าเหยื่อต้องเผชิญกับจุดจบที่เป็นความรุนแรงด้วยกิ่งไม้ไร้ใบขนาดเท่าแขนซึ่งคาดว่าจะเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้สังหารเหยื่อ นักสืบตำรวจพยายามตรวจดูใบหน้าศพเพื่อยืนยันตัวตนแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถชี้ชัดอะไรได้เลยเนื่องจากความรุนแรงของบาดแผลและสภาพใบหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมากจนไม่เหลือเค้ารูปหน้าเดิมให้คาดเดาได้เลยแม้แต่น้อยเมื่อประเมินจากสภาพศพและสภาพอากาศที่ร้อนชื้นที่อุณหภูมิสูงเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสทีมสอบสวนคาดว่าเหยื่อน่าจะเสียชีวิตเมื่อประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่แล้ว นอกจากบาดแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะและใบหน้าความรุนแรงของอาชญากรรมไม่ได้มีเพียงแค่นี้เพราะยังมีบาดแผลที่บริเวณส่วนล่างของร่างกายนั่นก็คืออุ้งเชิงกรานอีกด้วยโดยมีหลักฐานเป็นกิ่งไม้ที่โผล่ออกมาจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศของเหยื่อซึ่งวิธีก่ออาชญากรรมในลักษณะนี้บ่งบอกถึงความโหดร้ายและพฤติกรรมที่แสดงถึงแนวความคิดที่ไม่ปกติของอาชญากรอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนหลังจากที่ตำรวจพยายามตรวจสอบเหยื่ออย่างละเอียดในที่สุดจึงพบว่าเบาะแสเดียวที่พอจะบ่งบอกตัวตนของเหยื่อได้นั่นก็คือรอยสักบนแขนทั้งสองข้างจากการตรวจสอบพบว่าที่แขนด้านขวาปรากฏรอยสักเป็นรูปเพชรส่วนที่แขนซ้ายมีรอยสักตัวหนังสืออ่านว่าอีเชงนอกจากรอยสักนี้แล้วตำรวจก็ยังไม่พบของใช้ส่วนตัวของเหยื่อเช่นกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถือหรือบัตรประจำตัวในบริเวณนั้นที่พอจะช่วยระบุตัวตนของเหยื่อ ยกเว้นเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดและเปื้อนดินโคลนซึ่งได้แก่ชุดนอนลายตะข่ายหมากรุกเปื้อนเลือดเสื้อยืดสีขาวกางเกงชั้นในสีน้ำเงินและเข็มขัดสีดำซึ่งสันนิษฐานว่าสิ่งของเหล่านี้บางส่วนเป็นของเหยื่อและบางส่วนอาจเป็นของผู้ก่อเหตุในตอนแรกตำรวจได้ตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นการกระทำที่ประสงค์ต่อทรัพย์ซึ่งอาจเกิดความผิดพลาดจนเลยเถิดกลายเป็นอาชญากรรมที่คาดไม่ถึงเนื่องจากเหยื่อถูกกระทำโหดร้ายอย่างเห็นได้ชัดความกังวลในเบื้องต้นของตำรวจนั่นก็คือการระบุตัวตนของเหยื่อเพราะเบาะแสที่ชัดเจนที่สุดที่มีอยู่ดูเหมือนจะเป็นแค่รอยสักบนแขนเท่านั้นขณะที่ตำรวจกำลังครุ่นคิดว่าจะไขคดีนี้ต่อไปอย่างไรแต่แล้วภายในเวลาไม่กี่นาทีชาวบ้านและผู้คนที่เดินผ่านไปมาซึ่งมีความอยากรู้อยากเห็นก็ได้เริ่มมารวมตัวกันรอบๆบริเวณที่เกิดเหตุแม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยกันไม่ให้เข้าไปมุงดูศพแต่ทุกคนแทบจะพร้อมใจกันยกมือถือของตนเองออกมาเพื่อถ่ายภาพพร้อมกับพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์และสิ่งที่ไม่มีคนห้ามปรามได้เลยนั่นก็คือพวกเขาบางคนได้นำภาพถ่ายจากเหตุการณ์นี้ไปเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งในบรรดาหมู่คนจำนวนมากที่เข้ามามุงดูได้ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งที่มีสีหน้าแววตาดูเป็นกังวลและวิตกประหม่าเขาเดินฝ่าฝูงชนตรงไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งและเอ่ยแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อนายดูกองเจ้าหน้าที่ทุกคนต่างประหลาดใจที่เขาอ้างว่าเขารู้ว่าเหยื่อรายนี้ก็คือนารูหรือที่คนทั่วไปรู้จักในชื่อเอเบงมาโย ซึ่งในตอนแรกตำรวจสงสัยในคำกล่าวอ้างนี้ แต่เมื่อพิจารณาจากคำพูดของเขาอย่างจริงจัง จึงมีความเป็นไปได้ว่าศพนี้อาจจะเป็นเอเบงมาโย บุคคลเดียวกันกับที่ครอบครัวได้เคยมาแจ้งความว่าได้หายตัวไปในช่วงสามวันที่ผ่านมา เอเบงมาโย หรือชื่อจริงว่านอเรบี้เทียอา เขาเป็นชายข้ามเพศ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยเพศสภาพแต่กำเนิดเป็นผู้หญิง และระบุเพศสภาพปัจจุบันว่าเป็นผู้ชาย เขาเป็นนักผลิตคอนเทนต์บนโลกโซเชียล ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คน โดยเขามักจะโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอ ลงบนแอป TikTok บ่อยครั้ง และมีผู้ติดตามที่เป็นแฟนคลับของเขา มาติดตามและสนับสนุนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ เอเบงยังเป็นสมาชิกที่ภาคภูมิใจของชุมชนชาว แอล จี บี ที คิว พลัส หรือกลุ่มคนหลากหลายทางเพศอีกด้วย ซึ่งนางเชอรี่เทียอา แม่ของเขาได้บอกว่า ลูกของนางเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไป และมีเพื่อนฝูงอยู่มากมาย ชีวิตของชายข้ามเพศที่ชื่อเอเบงคนนี้ ตั้งแต่เป็นเด็กจนกระทั่งเข้าสู่วัยรุ่น เขาทำงานอย่างหนัก และส่งเงินให้กับครอบครัวอยู่เสมอ โดยเขาได้ลาออกจากโรงเรียนก่อนกำหนด เพื่อหาเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว ด้วยการทำงานหลายอย่างเช่น เป็นคนล้างจาน และพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร เอเบงเคยอาศัยอยู่ที่ปัมบังกา พร้อมกับแฟนสาวที่อาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ในระยะหลัง ทั้งคู่เริ่มไม่เข้าใจกัน และทะเลาะกันบ่อยครั้ง ซึ่งบางทีเขาอาจต้องการจะหาที่ดื่มสังสรรค์ เพื่อสงบสติอารมณ์สัก สองถึงสาม วันก็เป็นได้ เอเบงจึงได้เดินทางกลับมาที่บ้านเกิด ที่เกซอนซิตี้ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาก็ได้บอกกับครอบครัวว่า เขากำลังจะออกไปดื่มในตอนกลางคืน กับนายแซนเดอร์เกลเดลาครูส เพื่อนสนิทในวัยเด็กของเขา และคริสตัน เพื่อนผู้หญิงอีกคนของเขาก็จะไปร่วมดื่มด้วย บางทีเอเบงต้องการจะพูดคุย เกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนๆ เพื่อระบายความเครียดที่อยู่ในใจ ต่อมาในเวลาประมาณเที่ยงวัน ของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางเชอรี่แม่ของเอเบง ซึ่งไม่ได้รับการติดต่อจากลูกชาย นางจึงเริ่มถามใครต่อใครไปทั่วว่า ได้ข่าวจากเอเบงบ้างหรือไม่ แต่คำตอบที่ได้รับนั่นก็คือ ไม่มีใครรู้เห็น หรือแม้แต่ได้ยินข่าวของเขาเลย และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ สื่อโซเชียลส่วนตัวของเอเบง ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลย ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งถือว่าผิดไปจากที่เป็น โดยเฉพาะบน เฟซบุ๊ก จึงทำให้ครอบครัวของเขาเริ่มเป็นกังวล ถัดมาในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ครอบครัวของเอเบง รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องและตำรวจ จึงได้เริ่มต้นออกค้นหาตัวเขา แต่ก็ไม่มีข่าวคราวหรือความคืบหน้าอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข่าวการพบศพผู้หญิงนิรนามที่มีรอยสัก ก็ได้ล่วงรู้ไปถึงคนในครอบครัวของเอเบง โดยน้องสาวของเอเบงได้รู้ข่าวนี้ จากผู้คนที่ส่งข่าวต่อๆกันมา บนแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก แน่นอนว่ามันเป็นข่าวที่ครอบครัวไม่อยากที่จะได้ยิน เจเรมี่ นิโคลัส แฟนหนุ่มของน้องสาวเอเบง ได้ตัดสินใจไปดูศพด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิด เพื่อตรวจสอบว่าบุคคลดังกล่าว คือเอเบงมาโยจริงหรือไม่ และเมื่อเจเรมี่มาถึงที่เกิดเหตุ เขาก็ต้องตกใจมากกับสภาพศพนั้น และยังไม่สามารถระบุตัวตนได้เช่นกันในตอนแรก แต่แล้วเมื่อสำรวจต่อไป เขาก็สังเกตเห็นรอยสักสองแห่งที่แขน เขาจึงรู้ได้ในทันทีว่า ศพนี้ก็คือเอเบงมาโย ผู้เป็นพี่ชายของแฟนสาวของเขานั่นเอง เจเรมี่จึงได้แจ้งกับตำรวจทันที จากนั้นจึงได้โทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายที่สุดในชีวิต ให้แก่ครอบครัวของแฟนสาวทราบ ทุกคนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคนเป็นแม่อย่างนางเชอรี่ ที่เสียใจอย่างที่สุด การออกไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนสมัยวัยเด็ก จนนำไปสู่เหตุการณ์เลวร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร ใครกันที่ทำเช่นนี้กับเอเบง เพราะเขาแสนจะเป็นมิตร และเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนที่รู้จัก ต่อมาในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งของวันเดียวกันนั้น วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจได้เชิญตัวนายดูกองไปให้ปากคำที่โรงพัก เพราะเนื่องจากเขาได้ถูกระบุว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะเขาสามารถระบุตัวตนของเอเบงได้ ก่อนที่เจเรมี่จะมาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อยืนยันรอยสักที่ตัว ตำรวจจึงต้องการทราบความเชื่อมโยง ระหว่างตัวนายดูกองกับเอเบงมาโย และเมื่อนายดูกองมาถึง เขาก็ได้รับปากที่จะช่วยในการสืบสวนคดีของตำรวจในทันที แต่ถึงกระนั้น ตำรวจก็แอบสงสัยว่า ชายคนนี้มีท่าทีรู้มากกว่าที่แสดงออกและเล่าให้ฟัง รวมทั้งยังรู้สึกได้โดยสัญชาตญาณของตำรวจว่า มีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับตัวเขาเองด้วย นั่นก็คือคำพูดที่ไม่สอดคล้องกัน บางทีก็ยังย้อนแย้งกันเอง นอกจากนี้ภาษากายของเขายังแสดงออกถึงความประหม่าและมีความวิตกกังวลอย่างมาก เขาพยายามหลีกเลี่ยงการสบตากับคนอื่น และเขามักจะดัดนิ้วตัวเองเป็นบางครั้ง หรือขยับนิ้วไปมาอย่างไม่รู้ตัว เหมือนกับว่าเขากำลังปกปิดความคิดอะไรบางอย่าง หรือความรู้สึกที่ไม่สบายใจ หลังจากนั้นไม่นาน พ่อของเอเบงก็ได้มาถึงสถานีตำรวจ เขาจดจำนายดูกองได้ในทันทีว่าไม่ใช่ใครอื่น เพราะนายดูกองก็คือนายเซนเดอร์เกลเดลาครูส เพื่อนในวัยเด็กที่เอเบงบอกว่าจะไปดื่มด้วยกัน ในคืนที่ได้หายตัวไปนั่นเอง เมื่อเผชิญหน้าโดยตรงกับพ่อของเอเบง นายดูกองก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาถึงกับปล่อยโฮออกมา และได้ยอมรับว่าตนมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมเอเบง โดยเขาได้กล่าวว่าเขาจะเปิดเผยความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในตอนเช้ามืดของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ให้ตำรวจได้ฟังทั้งหมด ซึ่งนี่อาจเป็นเพราะความรู้สึกสำนึกผิด หรือความหวาดกลัวที่นายดูกอง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป หลังจากนั้นเขาจึงได้เริ่มสารภาพออกมาอย่างหมดเปลือก โดยเขาได้เล่าถึงเหตุการณ์ในคืนของวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ต่อเนื่องจนถึงเช้ามืดของวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ในตอนแรกนั้น มันเป็นค่ำคืนแห่งการดื่มที่สนุกสนาน แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อเวลาผ่านไป เหตุการณ์ได้เลวร้ายมากขึ้นทุกขณะ สำหรับกลุ่มคนทั้งสามในค่ำคืนนั้น ประกอบไปด้วย เอเบงมาโย คริสตันเพื่อนสาว และนายดูกอง พวกเขาได้ออกไปดื่มด้วยกัน จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืน คริสตันได้ตัดสินใจว่าถึงเวลาที่เธอต้องกลับบ้านแล้ว เอเบงและนายดูกองจึงได้ไปส่งเธอที่บ้าน ก่อนเวลาตีสองเล็กน้อย ซึ่งในเวลาต่อมา คริสตันก็ได้รับการติดต่อจากตำรวจ เพื่อให้มายืนยันเรื่องนี้ โดยเธอระบุว่าพวกเขาได้มาส่งเธอที่บ้านจริง คริสตันบอกกับตำรวจว่าเธอยังได้รับข้อความทางสื่อโซเชียลจากเอเบง ในเวลาตีสามของคืนนั้น โดยบอกว่าเขาถึงบ้านแล้ว ตามด้วยอีกหนึ่งข้อความที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เพราะไม่ใช่วิธีการสื่อสารปกติ ระหว่างเธอกับเอเบง โดยเฉพาะในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ แต่เธอก็ไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น จากนั้นเธอก็ได้เข้านอน ทางด้านเอเบง หลังจากที่ไปส่งเพื่อนสาวแล้ว ต่อจากนั้นเขากับนายดูกอง ก็ได้ไปพบกับเพื่อนผู้ชายของนายดูกองอีกสองคน พวกเขาก็คือ นายโจเอลโลโยลา อายุ สามสิบ ปี และนายริชาร์ดเอลวินอาราชา อายุ สามสิบสี่ ปี นายโจเอลนั้นกำลังตกงาน เขาอาศัยอยู่กับแฟนสาว อดีตเขาเคยถูกตัดสินจำคุกระยะสั้นๆ จากข้อหาค้าสารเสพติด ในขณะที่นายริชาร์ดเขาเป็นคนงานก่อสร้างและแต่งงานแล้ว ทั้งสองคนมีอายุมากกว่าเอเบงและดูกองราว สิบ ปี ช่วงที่เกิดเหตุนั้น นายดูกองอายุ ยี่สิบสอง ปี เขาทำงานเป็นคนขับรถรับจ้างทั่วไป และแต่งงานแล้ว นายดูกองเล่าว่า คืนนั้นหลังจากที่พบกัน ทั้งสามคนก็พากันเสพสารเสพติด จากรายงานของสื่อบางสำนักได้ระบุว่า เอเบงเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ไม่ได้ร่วมเสพด้วย เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่พบรายงานผลการตรวจพิษวิทยา เพื่อยืนยันเรื่องนี้ ส่วนการทำร้ายร่างกายของเอเบงอย่างป่าเถื่อนนั้น เกิดขึ้นเมื่อนายโจเอลรู้ว่า เอเบงไม่ใช่ผู้ชายแท้ แต่เป็นผู้หญิงโดยกำเนิด จึงทำให้เขารู้สึกรังเกียจ และไม่พอใจเป็นอย่างมาก จากนั้นนายโจเอลก็ได้ชกท้องของเอเบงอย่างแรงและหลายครั้ง จนทำให้เอเบงถึงกับหมดสติ แม้ว่านายดูกองจะพยายามเข้าไปขัดขวาง แต่นายโจเอลกลับดึงปืนพกขนาดจุดสองสองออกมา แล้วขู่ว่าจะยิง หากเขายังกล้าขัดขวางหรือส่งเสียงโวยวาย ด้วยความกลัวสุดชีวิต นายดูกองจึงยอมรับว่า เขาจำใจต้องเชื่อฟังคำสั่งของนายโจเอล ในการนำร่างที่หมดสติของเอเบง ไปยังพื้นที่ห่างไกลผู้คน ในเขตบากองซีลังกัน
และต่อจากนั้นนายโจเอลก็ได้ลงมือทำร้ายเอเบงต่อไปอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าเหยื่อจะค่อยๆฟื้นคืนสติมาบ้างและพอจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นเอเบงก็ได้ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดเท่าที่เหลือเพื่อปกป้องตัวเองแต่เนื่องจากเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและแทบจะไม่มีสติเขาจึงไม่สามารถรับมือกับการกระทำที่โหดร้ายเช่นนี้ได้จากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนก็เกิดขึ้นเมื่อนายโจเอลได้ดึงปืนออกมาแล้วจ่อเข้าไปที่ศีรษะของนายดูกองจากนั้นก็สั่งให้เขาไปยกหินก้อนใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆในตอนแรกนายดูกองได้ลังเล แต่นายโจเอลได้ตะโกนใส่เขาและย้ำว่าจะจัดการกับเขาตรงนี้ถ้าหากเขาไม่ปฏิบัติตาม นายดูกองจึงได้ยกก้อนหินขึ้นมาแล้วทุ่มไปที่ศีรษะของเพื่อนในวัยเด็กของเขาถึงสองครั้ง แต่นั่นก็ยังไม่หนักพอที่จะทำให้เอเบงหมดสติลงซึ่งทำให้นายโจเอลโกรธแทบคลั่งเขาได้ผลักนายดูกองออกไปพร้อมกับตะโกนใส่ว่าไอ้คนขี้ขลาดจากนั้นนายโจเอลก็ได้คว้าก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนั้นทุบตีที่ศีรษะของเอเบงอย่างต่อเนื่องจากนั้นเขาก็ได้ถอดเสื้อผ้าและล่วงละเมิดทางเพศเหยื่อที่ไร้สติก่อนที่จะบอกให้นายริชาร์ดเพื่อนอีกคนกระทำในแบบเดียวกันนายดูกองเล่าว่าขณะนั้นเอเบงยังมีชีวิตอยู่และในช่วงหนึ่งเอเบงได้แสดงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสด้วยการร้องออกมาอย่างสุดเสียงซึ่งถือเป็นวินาทีที่ชีวิตของเขาล่องลอยอยู่ระหว่างความเป็นและความตายและหลังจากนั้นนายโจเอลก็ได้เล็งปืนมาที่นายดูกองอีกครั้งเพื่อข่มขู่ให้เขากระทำสิ่งที่เลวร้ายเช่นเดียวกันนี้กับร่างของเพื่อนที่นอนอยู่ด้วยความตกใจกลัว นายดูกองที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้จึงทำให้เขาจำใจต้องกระทำต่อร่างของเพื่อนในวัยเด็กของเขาที่แทบจะไร้ชีวิตนั้นด้วยน้ำตาและสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับร่างของเอเบงนั่นก็คือการที่นายโจเอลล่วงละเมิดทางเพศด้วยการใช้กิ่งไม้อย่างสุดแรงในเวลาต่อมาผลจากการพิสูจน์ทางนิติเวชได้ระบุว่ากิ่งไม้ที่ถูกแทงเข้าไปในร่างของเอเบงนั้นมีส่วนปลายที่เหลือยื่นออกมาประมาณสิบเซนติเมตรหรือราวสี่นิ้วซึ่งความจริงที่ว่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความโหดร้ายของอาชญากรและเป็นความเจ็บปวดทรมานของเหยื่อที่ไม่อาจพรรณนาเป็นคำพูดใดๆซึ่งเอเบงต้องเผชิญกับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตในการถูกทำร้ายร่างกายทั้งหมดเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาตีสองถึงตีสี่สุดท้ายเอเบงก็ได้เสียชีวิตลงสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนร้ายแต่หลังจากที่ตั้งสติได้พวกเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะอำพรางศพโดยพวกเขาได้ลากร่างอันไร้วิญญาณของเหยื่อไปยังพื้นที่ห่างไกลในบริเวณหมู่บ้านซิกเตียวบากันเขตบากองซิลันกันเมืองเกซอนซิตี้เมื่อพบจุดที่ปลอดจากแสงสว่างของดวงไฟและเพื่อไม่ให้ผู้คนทั่วไปสังเกตได้พวกเขาจึงได้ปกปิดใบหน้าเหยื่อด้วยกิ่งไม้และใบไม้ จากนั้นทุกคนก็รีบออกจากที่เกิดเหตุ โดยหวังว่าจะไม่มีคนมาพบศพ
แต่ด้วยความรู้สึกผิดและความกลัวที่จะถูกจับได้ของนายดูกอง เมื่อมีคนมาพบศพของเอเบงในอีกสามวันต่อมา เขาจึงไม่อาจควบคุมความวิตกกังวลของตัวเองได้ และในท้ายที่สุด เขาจึงจำต้องยอมรับสารภาพกับตำรวจ โดยคำให้การของเขาได้ซัดทอดไปยังนายโจเอลและนายริชาร์ดว่ามีส่วนพัวพันกับอาชญากรรมที่โหดร้ายนี้ จากรายงานนิติเวชได้เปิดเผยว่า สาเหตุการเสียชีวิตของเอเบงได้ระบุว่า เกิดจากการถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ด้วยวัตถุที่ไม่มีคม ที่ศีรษะและใบหน้า และมีบาดแผลทะลุบริเวณอุ้งเชิงกราน ซึ่งนับว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง และน่าสยดสยองอย่างที่สุด ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปทั่วประเทศฟิลิปปินส์ รวมถึงสื่อใหญ่ระดับโลกอีกด้วย ซึ่งสร้างความกดดันให้กับตำรวจไม่น้อย เพราะว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนครั้งร้ายแรงที่สุด และแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีข่าวดีออกมา เมื่อพลเอกกิเลโม เอลิซา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฟิลิปปินส์ ได้แถลงข่าวการจับกุมตัวคนร้าย หรือผู้ต้องหาคนสำคัญทั้งสามราย ที่อยู่เบื้องหลังการสังหารชายข้ามเพศอย่างโหดร้าย ในเมืองเกซอนซิตี้ โดยผู้ต้องหาทั้งสามรายได้แก่ นายเซนเดอร์เกลเดลาครูส หรือนายดูกอง นายโจเอลโลโยลา นายริชาร์ดเอวินอูลาซา โดยตั้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ฆาตกรรม และปล้นทรัพย์ นอกจากนี้ยังมีการยื่นฟ้องเพิ่มเติมต่อผู้ต้องหา เขาก็คือ นายโจเอลโลโยลา ในข้อหาครอบครองอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย โดยพลเอกกิโลโมได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขารู้สึกยินดีที่จะได้ประกาศว่า ตำรวจได้จับกุม และตั้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ กับผู้ต้องหาทั้งสามราย ต่อสำนักงานอัยการในคดีฆาตกรรม นอไรบีเทียอา หรือเอเบงมาโย ชายข้ามเพศวัย ยี่สิบเอ็ด ปี และยังให้คำมั่นสัญญาต่อครอบครัวของเอเบงว่า จะคลี่คลายคดีที่โหดร้ายนี้ พร้อมจะนำผู้ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้ นอกจากนี้ นางจอยเบลมอน นายกเทศมนตรีหญิงแห่งเมืองเกซอนซิตี้ ได้ร่วมประณามการกระทำที่ไร้เหตุผลและป่าเถื่อน ต่อเหยื่อชายข้ามเพศอย่างรุนแรง โดยเธอได้กล่าวว่า ความรุนแรงประเภทนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคมที่เจริญแล้ว ซึ่งทุกคนควรได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน และด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เธอยังแสดงความเห็นว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ จะต้องถูกลงโทษอย่างเต็มที่ตามกฎหมาย และจะต้องเน่าเปื่อยอยู่ในคุกไปตลอดชีวิต มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่า ตำรวจเชื่อว่าข้อความที่เอเบงส่งไปให้คริสตันเพื่อนสาวที่ไปร่วมดื่ม ในเวลาตีสามนั้น เป็นสิ่งที่อาชญากรฉวยโอกาสกระทำแทนเหยื่อ เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนเหตุการณ์ หลังจากที่นายดูกองสารภาพอย่างหมดเปลือก ตำรวจก็ได้ดำเนินการค้นบ้านของนายโจเอลและนายริชาร์ดทันที ยิ่งเมื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรย้อนหลัง พวกเขาก็ได้ทราบว่า ทั้งคู่เคยถูกจับกุมในข้อหาค้าสารเสพติดมาก่อน แต่ก็ได้รับการปล่อยตัว ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงรับสารภาพที่เป็นประโยชน์ และทั้งคู่ได้ให้คำมั่นสัญญาอย่างเป็นทางการว่า
จะไม่กระทำผิดอีก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาละเมิดข้อตกลงรับสารภาพโดยสิ้นเชิง และยังกระทำผิดเพิ่มเติมอีกด้วย ตามคำสารภาพของนายดูกองก่อนหน้านี้ เขาได้กล่าวว่าเพื่อนของเขาได้กระทำลงไป เพราะฤทธิ์ของสารเสพติด แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นสำหรับการกระทำความรุนแรงสำหรับผู้ต้องหาในคดีนี้ทั้งสามราย ได้ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดอย่างไม่มีข้อกังขา ในข้อหาฆาตกรรมและล่วงละเมิดทางเพศ พวกเขาถูกสั่งให้จ่ายเงิน สามแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เปโซฟิลิปปินส์ หรือประมาณ สองแสนสองหมื่น บาท ให้แก่ครอบครัวของผู้เสียหาย พร้อมสั่งจำคุกเป็นเวลา สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งหลายคนได้ให้ความเห็นว่าเป็นการลงโทษที่ไม่สาสมกับอาชญากรรมที่ร้ายแรงนี้เลย แม้การเรียนรู้เพื่อให้เท่าทันยุคสมัยจะดำเนินไป แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยเป็นเกราะป้องกันทุกภัยอันตรายได้ และไม่เคยล้าสมัยเลยนั่นก็คือ ความไม่ประมาท และตัวอย่างหนึ่งของความไม่ประมาทที่จะช่วยชีวิตทุกท่านได้โดยตรงนั่นก็คือ การงดเว้นจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติดทุกชนิด ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันคือจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมที่สุดอันตราย โดยเฉพาะการร่วมสังสรรค์ดื่มกินกับคนที่ไม่รู้จักมักคุ้นกัน ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง ตกอยู่ในอันตรายได้เสมอ ซึ่งทางรายการยังคงย้ำอยู่เสมอว่า ขอให้ทุกท่านตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเอง เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ